น้ำปลา น้ำมะขามเปียก
โอ้น้ำมะขามเปียกพี่อุ๋มอิ๋มใส่น่าอร่อยจังเลยนะเนี่ยนะ อ๋อวันนี้เรามาดู เมื่อแคนน้อยได้ดูคลิปพี่อุ๋มอิ๋ม
ตำบักหุ่งจ้า ขั้นตอนแรกก็คือบักพริกจ้าป้าอิ๋มคือสิเอาใส่หลายแท้เฮาสิกินบ่ได้เด้ เขาก็เฮ็ดให้มันเป็นตาแซ่บซื่อๆนี่ล่ะใส่หน่อยเดียวจ้าเดี๋ยวเรา
อีส้มตำมันพี่อุ๋มอิ๋มเร็วเร็วเร็วอ้ำอ้ำอ้ำ
กระเทียมจ้า
อุ้ยพี่อุ๋มอิ๋มใส่กระเทียมแล้วเร็วเร็วเร็ว
เอาบักหุ่งใส่จักหน่อยเยี่ยมตำจังสิบ่ฟูงเข้าตาจ้า
เร็วเร็ว ใส่อะไรด้วยเขาใส่อะไรด้วยนี่พี่อุ๋มอิ๋มใส่อะไร
ผงนัวจ้าผงนัวจ้า
โอ้ผงนัวผงชูรสอะไรอีก
ดูดูไอติจ้า
อืม อุ้ยตำแล้วตำแล้วน่าอร่อยจังเลยนะ เดี๋ยวพี่อุ๋มอิ๋มใส่อะไรอีก
แล้วก็เอาบักเขือเทศใส่จ้า
อะไรนะ
เนื้อมะนาว อัน น้ำปลา น้ำปลา ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว
อะไรนะ
เอปลาหน้า
ปลาร้า
น้ำมะขามเปียก
โอ้น้ำมะขามเปียกพี่อุ๋มอิ๋มใส่น่าอร่อยจังเลยนะเนี่ยนะ
เอาในผักกระเฉดใส่จ้า
อี น่าอร่อยอ่ะ เพื่อนนะยกนิ้วยกนิ้ว
เอาคุณไม่ใช่
ครับ อุ้ย
ยั่วๆให้เข้ากันจ้า
พี่อุ๋มอิ๋มทำอะไรนะยั่ว
ขอชิมเบิ่งนะจ้า
ๆอืม
ดีจ้า
อร่อยไหม กินกับพี่อุ๋มอิ๋มอร่อยไหม อืม
ว้าวปิ้งปลาสุกพอดีจ้า
โอ้ปิ้งปลาสุกแล้ว
ลอยแล้ว
น่าอร่อยจังเลยนะ น้องแคนกินกับพี่อุ๋มอิ๋ม อืม <laughs> อืม กินก่อนพี่อุ๋มอิ๋มอีก
กินข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวด้วย
ไม่กินข้าวเหนียว
โอ้พี่อุ๋มอิ๋มกินน่าอร่อยจังเลยนะ จบแล้วพี่อุ๋มอิ๋ม